โหยหนูแค่หยิบ Sephera มา ก็โดน carry ปรามาสแล้วว่าจะต้องโดน skill แวร์ทีเดียวแล้วหายแน่ แถมยังบ่นอีกว่าไม่มีตัวยืนเลย แต่ไม่เป็นไรจ้ะเจไม่สนใจ เริ่มเกมเจก็เลยไปทำหน้าที่โรมมิ่งแบบที่ควรจะทำนับตั้งแต่ช่วย mage เคลียร์กลาง เช็คพุ่มแล้วก็กันใครมาป่วนป่ารวมไปถึงไปตรวจว่าป่าฝั่งตรงข้ามจบบนหรือล่าง ด้วยความที่เอลสูทีมเจเนี่ยแหลมไปหน่อยโดยที่เจไม่อยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยถูกลุมปิด kill ไป แล้วในระหว่างที่เจกำลังพิมพ์แจ้งว่าจบบนหรือล่างนั้นนางแวนก็กะจะเข้ามาปิด kill เจแน่นอนว่าเจต้องรีบถอยหนีซึ่งณจุดนี้ก็ต้องชื่นชม offlane เป็นอย่างยิ่งที่เข้ามาเติมเกมได้ไวมาก จึงทำให้กลายเป็นว่าแทนที่แวนจะ kill เจได้นางถูก offlane ทีมเจปิด kill ไปแทนซะอย่างนั้น และหนูจ๊ะถ้าหนูเล่นเอลสุเนี่ยก็รบกวนว่าก่อนซูมก็ช่วยดูบรรยากาศรอบตัวนิดนึง ไม่งั้นยืนซูมๆอยู่อาจจะจบปึ้งถูกส่งกลับบ่อทางลัดแบบที่เกิดขึ้นในฉากนี้ยังดีที่แบทแมนตามมาซ้อนทันสุดท้ายนางเลยได้ double kill ไปครอบครอง แล้วหลังจากนั้นป่ากับ offlane ก็เลยไปช่วยกันเอา Dark Slayer แล้วพอได้ Dark มาปุ๊บกลายเป็นว่าดูเหมือนเอลสูทีมเจ๊อยากจะได้ Abyssal Dragon ด้วย แต่ด้วยความที่เจ๊คาดการเอาไว้ว่า ในเมื่อทีมฝั่งตรงข้ามเขาเสีย Dark แล้วเขาจะต้องมาเอา Abyssal Dragon แน่ เจ๊ก็เลยไปยืนคุมแถวพุ่มด้านซ้ายมือ แล้วแน่นอนป่าเขาก็มาจริงๆจ้าจุดนี้เจ๊ก็ส่งสัญญาณให้เพื่อนถอยแล้วว่าเอลสุยังคงไม่ละทิ้งความพยายามนางจึงนั่งซูมกะจะ last เอา Abyssal มาให้ได้ ปรากฏว่า last ไม่ได้ แถมกลายเป็นว่าลงตีนก็พุ่งมาหาอีก อย่างดีที่เจ๊มี ulti จึงสามารถรอดออกมาแบบสวยๆได้ แถมยังไม่วายจ่ายปลากัด skill หนึ่งไปไล่กัดจนโอมาขีดกลับบ่อไป หลังจากนั้นเกมก็ดำเนินมาเรื่อย โดยที่ดูเหมือนว่าทีมเจ๊จะได้เปรียบอยู่ แล้วตรงจุดนี้เอลสุก็น่ารักมาก เขากะจะยก buff ฟ้าให้เจ๊ แต่ว่าเจ๊ไม่เอาจ้าเพราะคิดว่า buff ฟ้าอาจจะทำให้ cooldown ของการรีกระสุนเขาลดลง ก็นับว่าเป็น moment แห่งมิตรภาพที่น่ารักซีนหนึ่งเลยแหละ แต่จะหนู หวานชื่นกันได้ไม่ถึง1 นาทีดี ดูดีไม่ว่าดีก็ดันเกิด fight นี้ขึ้น โดยคริกซี่ที่เดินอยู่ด้านหน้าเซริก้าเปิด ulti ใส่แถมโอมายังตามมาวิ่งไล่แล้วเจ๊เองก็ต้องจ่าย skill ulti ไปเพื่อจะหนีรอดจากเซริก้าออกมา ก็เลยกลายเป็นว่าต้องตกอยู่กลางวงล้อมของทาร่าและโอมาที่โวขาดจะขิดไปเป็นคนแรกตามด้วยตัวเจ๊ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นหรอกจ้าคริกซี่กับเอลสุก็ตุยเย่ตามเจ๊ไปติดๆ oh shit นี่มันเป็นการขิดหมู่ที่ดูแล้วจะทำให้ทีมชิบหายแน่ แล้วก็จริงตามคาดจ้าเพราะป้อมของพวกเราถูกไร้รัวๆ แต่ถึงอย่างนั้นแบทแมนก็ยังคงไม่ขลาดกลัวนางทุ่มสุดตัวไปล้วงเซริก้าจนขิดโดยแลกไปกับชีวิตของตัวเอง ซึ่งณตอนนี้ดูเหมือนทีมตรงข้ามเขาอยากได้ Dark Slayer มากยังไงกลายเป็นว่าตีตีอยู่ดีๆพวกเขากลับละทิ้ง Dark Slayer แล้วตรงเข้ามาแจกยำตีให้กับทีมพวกเจ๊แทน แน่นอนว่ายานสามารถปิด kill เอลสุไปได้ แต่ยังไม่วายถูกคริกซี่สวนคืน และจุดนี้โอมาเข้ามาลึกเกินไปแล้ว นางจึงต้องสังเวยชีวิตให้กับ fight นี้ไป แม้ว่าภายหลังแวนจะตามมาปิดคริกซี่ไปได้ทว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นระหว่างทีมพวกเจ๊กับทีมเขาก็ประมาณกัน การเดินเกมจึงชะงักไปทั้งสองฝั่งจนกระทั่งพวกเราเกิดขึ้นมาใหม่ และหนนี้เองแบทแมนก็ยังคงพยายามจะเข้าไปล้วงเซริก้าแต่กลายเป็นว่ารอบนี้นอกจากจะล้วงไม่ได้แล้วยังขิดไปอีก นี่หยานฝั่งตรงข้ามก็เห็นโอกาสกะจากเปิด ulti เข้ามารำใส่พวกเจ๊น่าเสียดายนะจ๊ะที่พอหยานเปิดปุ๊บมันกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมทีมเขากลับถอยหนีอันจึงถูกรุมปิด kill ไปทันที และรอบนี้แม้ทาร่าจะเข้ามาเติม ก็สายไปต่อยและจุดนี้ทาร่าจึงตกอยู่กลางวงตีนของทีมพวกเจ๊ กว่าแหวนกับโอมาจะรู้ตัวความที่ทั้งสองถูก offlane เจ๊หลอกไปนัวอยู่เลยตามมาไม่ทันทาร่าถูกปิด kill ไปแล้วแถมไปไปมาๆยังกลายเป็นว่าโอมายังต้องมาสังเวยชีวิตไปอีกส่วนแวนนั้นหนีไปได้ไม่ไกลนักนางดันมาแอบอยู่ในพุ่มนี้เลยถูกทีมพวกเจ๊ปิด kill ไปในทันทีและด้วยเหตุนี้เกมจึงยืดเยื้อมาจนถึงนาทีที่ God Slayer กำลังจะเกิดจริงจังหวะนี้ไม่ควรมีใครตายกลายเป็นว่าเอลสูถูกคู่หูทาร่าโอมารุมปิด kill ไปแล้วแต่จุดนี้เองเป็นอีกครั้งที่ offlane กับป่าทีมเจ๊ตามมาเติมเกมได้ทันท่วงทีทำให้ในจังหวะนี้โอมากับทาร่าก็ถูกจับแยกกันแน่นอนว่าโอมาถูกรุมปิด kill ไปไม่นานหลังจากนั้นเซลิก้ากับหยางก็ถูกส่งกลับบ่อไปแบบติดๆและหนนี้แม้ทาร่าจะวกกลับมาช่วยแต่ก็เป็นอีกครั้งที่มันสายเกินไปแล้วสุดท้ายจึงกลายเป็นว่าทีมพวกเขาขิดหมู่ไปเลยทีเดียวและด้วยเหตุนี้ทีมของพวกเจ๊จึงกลายเป็นฝ่ายขึ้นบ้านใหญ่ของพวกเขาแล้วก็ victory ไปในที่สุดจานูก็เป็นอีกแมตช์ที่การหยิบ Sephera มา roam นั้นไม่ได้ทำให้เลวร้ายอย่างที่คิดเจ๊เองก็อยากจะให้หนูๆที่ดูคลิปนี้เปิดใจขึ้นมาบ้างสักนิดตำแหน่ง roaming support นั้นไม่จำเป็นต้องหยิบแต่แทงมาเล่นโว้ยคืองี้นะหนูบางเกมเจ๊หยิบ support เวทมาเล่นแล้วเราก็เดินเกมได้ดีแต่กลายเป็นว่าที่เกมมันเสียเนี่ยเกิดจากเพื่อนเข้าไปทยอยตายหรือไม่ก็ไม่ดันป้อมหรือป่าไม่เอา object ไม่เติมเกมแต่พอถึงเวลาแพ้ไงกลับกลายเป็นวกมาด่า roam ว่าที่แพ้เนี่ยเพราะไม่มีตัวยืนทำไมไม่โทษตัวเองกันบ้างเจ๊รู้แหละว่าพูดมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาค้านเหตุผลจิปาถะมากมายเช่น roam เนี่ยก็ต้องรอให้เพื่อนเลือกตัวให้เสร็จแล้วเราก็ต้องค่อยปรับตัวตามคำถามคือทำไมเพื่อนไม่ปรับตัวตาม roam บ้างก็เอาเถอะหนูเพราะข้อตรงนี้ไม่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนให้หยิบมา discuss กันทั้งวันก็คงจะไม่พอเพราะงั้นเจ๊ขอสรุปสั้นๆว่าก่อนจะตราหน้าฮีโร่ตัวไหนว่าตัวไร้ประโยชน์นั้นโปรดพิจารณามันให้รอบด้านก่อนเพราะถ้าตัว support ที่ไม่ใช่แท้งเนี่ยมันไร้ประโยชน์จริงเกมเขาคงจะลบมันทิ้งไปแล้วล่ะจ้า